เต้นแล้วคนอื่นไม่กล้าเต้นเลย
สุดยอดแจ๊ดดีมากดีเจแจ๊ด หมดท่าแล้ว คือนึกท่าไม่ทันแล้ว
อ้าวก็ไม่รู้นึกว่าจะเต้นต่อ
เปิดนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว
อ้าวเขาไม่บอกเล่า
แล้วขนมาอะไรนักหนา
แล้วแจ๊ดฟังอะไรเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ได้เอาหูมาก็ทำเหมือนตัวเองเนี่ย เพราะตอนไปเปิดพี่โดมผมนี่ตลอดไง
เดี๋ยวนะแจ๊ดเอาแล้วปลั๊กไม่มีเสียบเลยหรือไง
เฮ้ยต่อบลูทูธมาแล้ว
อันนี้มันแบบทูบูททูบูท
บลูทูธ ยังไงเนี่ยจะพาอะไรมาสองคนเลยแนะนำหน่อยดิ
นางเอกใน MV ผม
ก็ชื่ออะไรบ้างยังไงก็แนะนำกันดี
นี่อามี่
เฮ้ย ชื่อคล้องกับพี่เลยอ่ะ
เอาเขาชื่ออามี่แล้วพี่ชื่อ
เอามาพาด ไม่ได้อำตัวเองอำตัวเองอำตัวเองแจ๊ดฟังแล้วนี่ชื่ออะไรคนนี้
ยูมิโกะ
ยูมิโกะ
ยูมิโกะเฮ้ยชื่อคล้องกับพี่อีกแล้วอ่ะ
เขายูมิโกะพี่อะไร
อยู่กับกง ไม่ได้โดนอีกแล้วเฮ้ยแจ๊ดดู
พี่หลุย ผมบอกให้นะ
อะไร
ให้คนอื่นเขาอำพี่ไปอำตัวเองเพื่อ
พี่ก็ดูพวกเองอำนะแบบอำพี่ไม่ถึงว่ะอำเองเหนือกว่าเยอะ
หลงนะ
เฮียยังไม่ได้อำ
ยังเดี๋ยวลองคนอื่นเขาอำสิเอ้ยแหมเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
เอาลองดู
เพิ่งกลับจากฝรั่งเศสมาเหรอ
เอารู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงหิมะยังติดหัวอยู่เนี่ย
น่ะเห็นไหมพี่บอกว่ามันเบา
เนี่ยพี่เป็นคนรักสุขภาพนะ
รู้ได้ไง
แหมกินรังนกจนรังแคขึ้นหัวเลย
เนี่ยมันก็ได้แค่แห่แล้ว
แต่เขาเต้นดีนะทีมในทีมแล้วมีกี่คนอ่ะ
มีใครบ้างลูก
พวกหนูมีแก๊งดีเจบูมจิ๊ดจ๊าดก็จะมีดีเจมี MC แล้วก็มีแบบเต้นเซ็กซี่โชว์
มีพี่มี่มีพี่โกะแล้วใครอีกลูก
ใช่แล้วก็มีน้องนุกนิกค่ะ
นุกนิก
แป้งฝุ่นใช่
นุกนิกแป้งฝุ่น
ดีเจนุกเนมดีเจนาเดียค่ะสนใจติดต่อได้นะคะ
เรียกไปทำอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้ยนั่นหูไอ้นั่นหูผึ่งแล้วเรียกอะไรก็ได้ หัวหรือเปล่า
เรียกไปทำอะไรก็ได้เหรอ
ก็คือไปสร้างสีสัน
สร้างสีสันในงานค่ะ
แล้วพาน้องมาไหมวันนี้
คือแจ๊สโทรมาหาผมบอกพี่เดี๋ยวเอาน้องมาโปรโมทเพลง
ไม่เพลงอะเวลาพี่ทำมันต้องโปรโมทมันไม่ใช่ว่าเอ้ยกะรอให้เพลงมันวาสนาดีแล้วให้มันดังไม่ใช่บางทีมันก็ต้องเกี่ยวนะพี่
อ๋อมึงด่าเพลงกูเหรอไอ้สัส
ไม่ของเพลงพี่มันอินดี้ชัดเจนอยู่แล้ว
เพลงที่ต้องรอวาสนา
ไม่ใช่ พี่ก็โปรโมทแต่พี่ลืมเองพี่จำไม่ได้ที่ไปวูดดี้ที่พี่ไปเต้นเช้าๆคนเดียวเลยอะ
ยังไง
ใคร หนีรถติดใครยังไม่เคยดูนะว่าบรรยากาศตอนนั้นเป็นไงไปดูย้อนหลังได้เลยนะ
พิมพ์ว่า
นุ้ยวูดดี้หนีรถติด
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวเอาดีก่อน
เพราะว่าคุณนุ้ยเชิญยิ้มเราเปิด backing track แล้วก็
ตอนกี่โมงอะแจ๊ค
ตึงตึงตึง
ตอนกี่โมง
ตึงตึงตะ9 โมงตึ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 ๊ดตึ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 ๊ดโปรโมทไง
เพลงมันต้องโปรโมทพี่
เอาอันนี้เพลงนี้ก่อนเอาเพลงบอลก่อน
พูดถึงโสดแฟนทิ้งพี่ถามนิดหนึ่งมีความ คิดยังไงที่ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เริ่มจะแย่ลงแล้ว
คนละเรื่องเดียวกัน
ไม่ใช่เราจะแก้ไม่เราจะแก้ไขยังไงไอ้ความรู้สึก
รอพี่แจ๊ดเลี้ยงนี่แหละ
อะไรนะ
พี่คุยกับหนูหลังไมค์อ่ะ
ถ้าพี่ไม่มีเมียนี่โดนพี่แล้วนะพี่พูดมาพี่ เอาจริงพี่เดินแรงด้วยนะแต่ว่าพี่ก็ต้องสงบเสงี่ยมจริงๆถ้าพี่โสดหนูไม่เหลือหรอกเนี่ยพี่พลาดกับหนูเลยแหละ MV นะตอนนั้นที่ไปถ่ายกันมีจะมีสระน้ำแล้วรอบๆมีต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บ้านมีต้นไม้กันหรือเปล่า
ปลูก
ใช่ไหม
ค่ะ รอบบ้านเลย
อ่ะเข้าประเด็นเลยปุ๋ยตามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
พอไปเติมปุ๋ยที่บ้าน
จะเบรกซะหน่อยมีชื่อลูกค้าไปอีก
ยังไม่มีบ้านเลยพี่แจ๊ดยังไม่มีบ้าน
มันก็ไปซื้อเอาสิ ถ้ามีเมียแล้วจะเล่นเวนี้ แต่ไม่มีเมียซื้อให้ได้นะ2 ล้านซื้อให้ได้จริงๆถ้าสมมติพูด2ซื้อให้เลย
2 ล้านเดี๋ยวนี้มันไม่ใหญ่พี่แจ๊
ฮะ
ต้อง3 ล้านกว่า
บ้านไม่ต้องใหญ่ดิไปหนักใหญ่อย่างอื่นเอา นะ เอาแบบตาเหลือกกันไปเลย อ่ะ พูดถึงเกี่ยวเรื่องเพลงโสดแฟนทิ้งก็เหมือนกับคนโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมีผู้ชายในสเปคไหมเรามีผู้ชายในสเปคไหมสองคนมีผู้ชายมีไหมมีไหมอ่ะอย่างผู้ชายในสเปคเราสองคนเนี่ยชอบพี่ไหมอ่ะ
เอ้ย แป๊บนึงนะกูถามหน่อย
เดี๋ยวสิลำนำก่อน
ลำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย นี่ใครเขาบอกสคริปต์มึงเนี่ยฮะมันไม่เกี่ยวกับเพลงพี่เลยหนู
มันก็ต้องล่อคนดูไงพอคนดูแบบ
ล่อคนดูหน่อยนี่มึงจะล่อเขาแล้วเนี่ย
ล่อหลอกคำถาม
ไปดูใน MV กันเราเองแต่อันเนี้ยคือประมาณนี้ตรงนี้กันหน่อย
ถูกต้อง
เชิญเลยเชิญเลย
ย่อไปโซนแฟนทิ้งครับผม เฮ้เฮ้ คุณบิ๊กจ้องใหญ่เลยนะฮะ โอ้ย
อยู่คนเดียวเต็มที่มันก็เหงาใครไม่ใช่ของเราก็ปล่อยเขาไปอยู่ลำพังมันยังอ้างว้าง
ไอ้บ้า เฮ้ยคนละไฟล์กันแล้วพี่เขาจะโปรโมทเพลงเนี่ยอะไรวะน่ะ
เปิดซะเร็วไอ้ก๊อฟไอ้สัตว์ดีเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แม่งร้องไปใจเอ๋เลยกู
อีกทีนะ
โซนแฟนทิ้งครับผมในช่อง Joker Family เฮ้เฮ้ ควบคุมการถ่ายโดยคุณต้อยนะฮะ ขอบคุณป๊อปปี้3.50 บาทครับผม
อยู่คนเดียวเต็มที่มันก็เหงาใครไม่ใช่ของเราก็ปล่อยเขาไป อยู่ลำพังมันยังอ้างว้างมอง สักวันเจอคนของใจ อยู่ยังไง
โอ้ย นี่ทำไมพ่อไปตุ้มตามเชิญยิ้ม
แกล้งเขาป่ะเนี่ยเพลงมึงมันพีคอยู่แล้วเพลงพี่บอลเขาทำมาควรจะผลักดันและส่งเสริมเขา นี่มึงไปเล่นปรับอะไรนักหนาปรับจนเละหมด จริงเลยอ่ะมาลุ้นโชคกันนะครับ
ไม่ใช่น้ำอะไร
โตสี่
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบ
อันนี้ลูกค้าชอบ
ก็มีลุ้นโชคดีนี่เนี่ยนิยมทั่วไทยใครๆก็ใช้กิน ใช้กัน
แดกปุ๋ยเขาแล้ว
แดกเข้าไปล่าง
ปุ๋ย
นิยมทั่วไทยใครๆก็ใจกัน เดี๋ยวเปิดให้
นี่ไม่เคยแกล้ง
เดี๋ยวพี่หลุยไปเต้นให้หน่อย
ได้
เพราะพี่หลุยก็ไปเล่น MV ด้วยอันนั้นแต่อันนี้โปรโมทเพลงใหม่โสดโกนทิ้ง
โสดแฟนทิ้ง
ไปพร้อมเลยนะลูก
พร้อมครับ
ลงเรือน้อยลอย
มา
อะไรเนี่ย
โปรโมทเพลงไง
เพลงไงเพลงใคร
แล้วมาทางนี้มีหอย
สถานีมีหอย
อะไรที่เพลงอะไรวะ
สถานีมีหอยคือพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้แกล้งบอลหรอกจริงๆแล้วเพลงบอลน่ะมันก็ดังมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ทีนี้พอฟัง intro คนรู้เลยว่าเฮ้ยเพลงพี่บอลแต่ว่าให้ทำเซอร์ไพรส์เอาสถานีมีหอยพี่เข้าไปสอดแทรก
เอาแล้วเนื้อเพลงอะพี่
เนื้อเพลงเดี๋ยวเขาก็ไปหาฟังไงถ้ามึงเปิดซะหมดเขาก็ได้ฟังไปแล้วสิ
เอางี้ ไหนๆน้องมาละหนูอามี่ยูมิโกะพี่
อะไรวะ
เด่นๆเลย
ทำไม
ยืนร้องเลยสถานีมีหอยเพลงมาสถานีมีหอย
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงฝั่งคนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยหอยใหญ่และหอยย่อย หอยน้อยตัวเล็กนิดเดียว ไอ้หอยตัวโต
โอ้โห
เดี๋ยวโทรไปไหน โทรไปไหน โทรไปไหน
ไม่ได้โทรไปไหนพี่ดูยังไม่ทำอะไรเลย
นี่ไงกำลังจะกดรหัสโทรไอ้กัน เอาสนุกสนานได้แค่นี้ พี่ไม่ได้ออกมาเล่นอะไรอย่างงี้ง่ายๆนะ
อย่าลืมนะ ฝากผลงาน
ฝากผลงานเลยลูก
น้องยูมิโกะอามี่ลูก
ฝากทีมบูมจี
ไม่ใช่
ผลงานเลยตอนนี้ที่ได้ทำด้วยกัน
บูมจิตจาดค่ะเป็นดีเจ MC ค่ะรับงานแบบโชว์ตัวตามผับตามร้านอาหารงานบุญงานบวชงานอะไรได้หมด
ราคาติดต่อมาเดี๋ยวว่ากัน
ได้
นะครับแล้วส่วนตัวทำอะไรกันบ้าง
ส่วนตัวก็พริตตี้ถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ถ่าย MV ทั่วไปค่ะรับหมดเลย
ยูมิโกะ
พริตตี้ค่ะพริตตี้สนามพริตตี้มอเตอร์โชว์
ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล้างรถที่บ้านอยากล้างก็เชิญ
ได้นะคะไปล้างให้ถึงที่บ้านได้เลย
หนูล้างส้วมเป็นไหมครับ
เอาสวยๆอย่างนี้ วันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ